MidBo
KoJingJing
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะครับ กับพวกเราช่อง MidBo
KoJingJing
เอาละครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่อาวุธของ Mosquito Girl เข้ามานะครับ แล้วก็จะทำการสุ่มหากันครับ ตอนนี้เราก็เตรียมตั๋วอาวุธสำหรับ Mosquito Girl ไว้แล้ว เจ็ดสิบ ใบนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็จะไปสุ่มกันเลยครับ
เศษของที่อยากได้คือเศษจากเศษอุปกรณ์สีส้มนะครับ
ครั้งแรกก็ได้มากล่องเดียวครับ ครั้งต่อไปเลยครับ ก็ยังได้หนึ่งอยู่นะครับ
อีกกล่องเดียวครับ
ครั้งที่สามครับ
ผมอันนี้ไม่ได้เลยครับ
โอ้ ต่อกันครั้งที่สี่ครับ
แย่เลย
อ่าครั้งนี้
เฮ้ยได้มาสามกล่อง
ครั้งที่ห้าครับ ได้มาอีกสอง
ตรงนี้ได้มาสองกล่อง
ต่อไปครับ ได้มาอีกหนึ่งนะครับ
อ่า
อืม รอบนี้ดีหน่อยนะครับ ได้มาสี่
สี่กล่อง
และครั้งสุดท้ายครับ อ่า ไม่ได้เลยนะครับ
โอ้มันเกมพโซยุงนี่อ๋อค่อนข้างเยอะนะครับ
โอเคครับ เราก็มารับกันเลยดีกว่าครับ
อันนี้ครับก็คือส่วนใหญ่ครับจะก็จะเราจะได้จากการเปิดการันตีอยู่แล้วครับดังนั้นระหว่างเปิดอ่ะเราไม่ต้องสนใจครับเราเอาของที่เราอยากได้ดีกว่าแล้วก็ถึงมันจะให้เปิดแปดครั้งครับแต่ว่ารวมแล้วส่วนลดที่ลดมามันจะลดได้ครั้งหนึ่งพอดีครับก็คือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์รวมแล้วมันก็ลดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือครั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือสิบใบครับจากแปดสิบก็เหลือเจ็ดสิบใบครับต่ออาวุธอ่ะคุณตอนนี้เราก็ได้มงกุฎมอสกิโต้เกิร์มาแล้วเราไปอัปเกรดกันดีกว่าครับ
ก็หลังจากที่เราได้มงกุฎของ Mosquito Girl มานะครับ แล้วก็ไปทำการอัปเกรดกันเลยดีกว่าครับ ก็นี่ก็จะเป็น อ่า หลังจากที่เราอัพเป็นอาวุธสามดาวนะครับ ก็จะได้รับอัตราดูดเลือด เจ็ดสิบ นะครับ จาก ห้าสิบ แล้วก็มี damage ที่ทำได้จาก ulti เนี่ยจาก ห้าร้อย ก็เพิ่มขึ้นเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราทำการอัพกันเลยดีกว่าครับ
แต่นั่นไม่ใช่ไฮไลท์ของเราครับไฮไลท์ของ Mosquito Girl ที่เก่งขึ้นมากๆจริงๆนะครับคือการอัพห้าดาวม่วงครับคุณวินไนท์
ใช่ครับ ก็จะเป็นการที่ไล่โจมตีตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ย อ่า โจมตีไป Mosquito Girl ก็จะทำการไล่โจมตีทันทีเลยนะครับ
เราไปอัพกันเลยดีกว่าครับอ่าเปิดได้แล้วไปครับ เอ้าไม่พอ คุณวินัยย่อยทิ้งเลยครับบัวรส
ก็คงจะต้องถึงเวลาแล้วนะครับ ที่โบลอจะต้องลาครับ ขอคืนหน่อยแล้วกันครับ เสียสองร้อยเพชร
เราทำทุกอย่างครับใส่ให้ยุง
เอ้า มีเพียงพอไหมครับเนี่ย
ถูกไหมครับเนี่ย
กดเลยไหมครับเนี่ย
อ่า มันใช้เท่าไหร่ครับกด
มันใช้เท่าไหร่นะ สิบห้า เอาไปหนึ่งก่อนแล้วกัน
อืม
อันนี้ก็หก
กด ไป คือตรงนี้ผมไม่อยากให้มันเกินเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเศษสีม่วงนะครับ จะใช้แค่ตอนห้าดาวครับ แล้วถ้าเราเก็บไว้เกินบางทีเราไม่ได้ทำห้าดาวม่วง มันจะเราไว้ขั้นสองดีกว่าครับ เพราะว่าขั้นสองก็ใช้ค่อนข้างหลายตัวครับ ก็เลยอยากให้มันพอดีครับ
เอาละครับ ต่อไปก็ได้เวลาแล้วครับที่จะเป็นการอัพห้าดาวม่วงให้กับ Mosquito Girl นะครับ กดเลยครับ
มาแล้ว
เรียบร้อยครับ
เฟี้ยวเฟี้ยว
ก็ปลดล็อก passive เรียบร้อยครับ
เรามีสาธิตไหมครับคุณวินัย
ต้องมีแน่นอนครับ เราอัพห้าดาวม่วงทั้งทีเราต้องมีการตีกันสักหน่อยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตัดมาอยู่กันที่หน้าลานประลองนะครับ ผมก็จะขอท้าสู้คุณ Black Sleeve เป็นคนแรกแล้วกันนะครับ ทีมเขาค่อนข้างโหดเลยนะครับ มีทั้ง
อยู่ห้าดาว
ยุงห้าดาวม่วงและกาโร่ห้าดาวม่วงนะครับ แล้วก็ท้าสู้ไปเลยครับ
อ้าวมาเริ่มแล้วครับ ฮะ ออกมาแล้ว เปิดที่หน้ากากหวานคุณแบ็คสลีปนะครับ หน้ากากหวานเราค่อนข้างเร็วครับ อุ้ยอาวุธสามดาว
เอ้า เป็นคูณหนึ่งซะงั้น
ก็ว่าอยู่ อุ้ยเขาก็มียุงสามดาวเหมือนเอ๊ะยุงห้าดาวม่วงเหมือนกันครับเนี่ย อือหือเราโดนเปิดก่อนเลยรัวครับ
อืม โกเคสึยังยืนได้นะครับ
มามาครับหางหดเปี้ยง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  ยุงไล่จิกครับ ยุงไล่จิก ฮัสซึมากิต่อมาครับ ฮัสซึมากิระเบิด อู้ตุ้ม
แรงไปครับ แรงไป
อ๋อแรงไปเหรอครับแรงไปอ๋อยุงครับ ยุงก็จะไล่ตีเรื่อยๆครับ อ่ามาที่ยุงแล้วครับ อันติสวยๆ
อืม
เปี้ยง
ผมว่าเป็นผลดีนะครับ เพราะว่าเราตัดหน้ากากหวานตัวที่จะเป็น boost speed ให้
อ่าตอนนี้เราก็จะ เทิร์นต่อไปเราก็จะความเร็วเราจะ ดีขึ้นแล้วครับ เพราะว่าเขาไม่มีหน้ากากหวานแล้ว และซอมบี้แมนเขาก็จะไม่เล่นเหมือนเดิมครับ คราวนี้ดักชายตีดูไม่มีประโยชน์ครับ แต่ยุงไล่ตีครับ อย่างแรงครับคุณวินัย มาครับ ต่อไปครับ มาแล้วได้เล่นก่อนมั้งแล้ว
อืม ติดไม่ย่อท้อนะครับ
ยอทอ มาครับ ทารุกิ ระเบิด โอ้โห ตุ้ม อ่า ยุงไล่ตีต่อครับ
รอบนี้ไม่ค่อยแรงเท่ารอบแรก
มาครับ แถวหน้า แถวหน้า แถวแถวหน้า
รอบแรก
แรงเกินไปครับ แสบคอครับ
<laughs> เสียงรอบนี้
แถวหน้าเข้าไปหมดแล้วครับ
ค่อนเบาค่อนข้างเบา
อ่า ยุงจิก ไปแล้วครับ
อืม
กาโร่ยัง ยังอยู่ได้เหรอครับ กาโร่
ยังไม่เสียไม่ย่อท้อนะ
ครับ
ตอนนี้ก็เสียไปเรียบร้อย
รู้สึก อันติไปแล้วครับ อ่า ยุงไล่ตี ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วก็ตายครับ อ่า น่าจะชนะได้ไม่ยากครับ ตอนนี้มาหมาพ่อบ้านครับ หวด ตุบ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  อื้อหือ ยุงจิกตามครับ เนี่ยครับ ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้เลยครับว่ายุงไล่ตีตลอดครับ เหมือนตอนแรกจะ ไอดีนี้จะสู้เขาไม่ไหวใช่ไหมครับ หรือว่า
น่าจะสู้ยากนะครับ
ก็ คราวนี้พอเรามียุงอาวุธสาม อาวุธสามดาวแล้วห้าดาวม่วงก็จะเก่งอย่างนี้แหละครับ ไปต่อเลยดีกว่าครับคุณมินไนท์
ต่อไปเป็นที่คุณโฟด้านะครับ โฟด้าก็
โอ
จะเป็นทีมตาม้นี้นะครับ ก็ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะครับ เราก็จะ
ไหวไหมครับเนี่ย
ขอท้าสู้ไปเลยดีกว่าครับ ไหวไม่ไหวไม่รู้
ก็
แต่ขอสู้เลยแล้วกัน
ก็เรา เร็วๆให้ดูเลยแล้วกันครับ เรามาลองช่วงนี้คือดูเดือดมากครับ หลังจากรวมเซิร์ฟมา เพราะว่ามีการรวมกันของสามเซิร์ฟใหญ่ครับ หรือว่ารวมๆแล้วก็คือหกเซิร์ฟครับ อืม อืม เกโรเขาเปิดก่อน ไม่เป็นไรครับ เรามีหมาเฝ้าบ้านครับ ตัดลูกไฟเข้าไปก่อน แล้วตามด้วยทัตสึมากิครับ เพื่อลบลูกไฟแล้วก็สร้างฟอสชิลครับ ตูม มาครับ ยุงตีต่อด้วยครับ นี่แหละครับ ไฮไลท์เลยครับ คือตอนนี้เราอาจจะยังไม่ได้ปรับอะไรมากครับ ผมคิดว่าถ้าเรามียุง ยุงห้าดาวม่วงแล้วเนี่ยครับ เราควรทำทีมเราให้เร็วเลยตัวครับ เพื่อให้ยุงไล่ตีได้อย่างเต็มที่เลยครับ โอ้เขามีฟินิกซ์ด้วยครับคนนี้ นะครับ ยุง ปาดไป มาครับ ถึงเทิร์นโกคัตสึเรา ตีธรรมดา สงสัยอันติหมดแล้วนะครับนี่ลูกไฟ เพราะเขาไม่มาเหมือนกันครับ อืม โอ้โหอาวุธ ผมชอบจริงๆนะครับอาวุธอาวุธสามดาวเกโลเอฟเฟกต์สวยเลยมาก
ค่อนข้างสวยนะ
ใช่ครับ มาครับหมาเฝ้าบ้าน ทัตสึมากิครับโอ้ยทัตสึมากิเขาตายอย่างนี้เล่นง่ายนะครับนี่ ก็ทัตสึมากิตอนนี้ก็ค่อนข้างมาเป็นตัวแบกแล้วครับหลังจากตอนแรกที่ไม่แรงเท่าไหร่เดี๋ยวนี้คือทัตสึมากิ ก็เป็นตัวแบกพอๆกับยุงนะครับแต่ว่าถ้ายุงค่าดาวม่วงนี่อีกขั้นหนึ่งเลยครับ มาครับยุงปาดเข้าไปครับ
อืม ยังอยู่ได้นะครับทัตสึมากิ แต่จะติดไม่ย่อท้อหรือเปล่า
ไปครับ อืมหมาเฝ้าบ้านครับเขายืนหน้าได้มันนานมากครับด้วยการที่เขามีไม้ย่อท้อสองรอบ แล้วก็เลือดหมาเฝ้าบ้านค่อนข้างเยอะครับ ทำให้ อ่าคราวนี้หมาเฝ้าบ้านเขาไปแล้ว ยุงโลจิกอะไรครับเนี่ย
โกเคสึครับ
โอ้ย อันนี้ทัตสึมากิเราตายยังครับเนี่ย
เรียบร้อยครับ
อ่าจะไหวไหมครับ อืม ฟินิกซ์เขาลุกขึ้นมา อุ้ยแดนติ แย่แล้วแย่แล้ว อ่าไปโดนดักชาย
อ่า
ยุงปาดปาดอะไรครับเนี่ย ปาดฟินิกซ์เหรอครับ
ฟินิกซ์ครับ
โอ้โหเศร้าเลย
อ่า เหลือหนึ่งหนึ่งกันนะครับตอนนี้ อือหือ
ยุงปาดไว้
เรียบร้อยครับ ชนะไปได้
น้อย อันนี้ฉิวเฉียดนะครับ ก็สังเกตว่าพลังก็ห่างกันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับสองล้านกว่า แต่เรามียุงห้าดาวม่วงเราก็จะได้เปรียบอยู่ครับ
ก็ต่อไปนะครับ ผมก็จะขอตี อ่า อันดับที่ห้าเลยแล้วกันนะครับ ทีมของเขาก็จะเน้นไปที่ทัตสึมากิกับจีนอสนะครับ ให้ทัตสึมากิเนี่ยได้เล่นแล้วก็ ระเบิด
มีออสแมนด้วย
จากวัคซีนแมนอีกที ไปเลยครับ
ก็คนนี้จะเป็นคนสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวเราจะปล่อยให้เจ้าของ ไอ ดี ได้ ลองไปเล่นเองบ้างครับ
เอ้า ผมเห็นอะไรแวบๆมีข้างบนด้วยครับ
เอ้า อย่างนี้ก็สปอยสิครับคุณวินไนท์
โถเอ้ย
เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราชนะเขาได้ยังไง อืมทาราบกิเขาเปิดมา วุฒจีนอตยิง เป็นไงบ้างครับเนี่ย โกก็สึกเรานอนไปแล้ว
อืม
หมาเฝ้าบ้านครับ ตุ้ม อ่า ทีมนี้เขาค่อนข้างบางอยู่นะครับเนี่ยก็ เฮ้ยยุงเขาตายไหมโอ้ยยุงเขาหายด้วยโหงี้สบายแล้วครับ
อืม ยุงเราก็ได้อันติดูดเลือดเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ โอ้ผม
ก็ยุงเป็นตัวที่ทั้งไล่ตี อันติก็แรงครับ แล้วก็มีดูดเลือดอีกต่างหากครับ ทำให้ตายยากมากครับยุง หน้ากากหวานเขาบัฟความเร็วขึ้นมา แต่แถวหน้าเขาหายหมดงี้ หมาเราน่าจะหมด หมดยับเลยครับเนี่ย ก็มาดูตอนจีนอสเขาก่อนนะครับ จีนอสเขายิงมา ตุ้ม ติลังกา
อืม
อุ้ยหมาเราตาย
เรียบร้อยครับ หมาลงไปนอน
เราเหลือแค่ทัตสึมากิกับยุงครับ แต่ว่ามีปัญหาไหม หาไล่ตี อ่า ทัตสึ
โอ้แบบนี้ผมคิดว่า
ไอยุง
เรียบร้อยหรือเปล่าครับแบบนี้
ชิวๆไว้
เฮ้ยยังอยู่นะครับ
อืม อ่าหน้ากากหวานเขาโดนชิวระเบิดตายเรียบร้อยครับ
เอ้า ผมว่าชนะแบบนี้แหละครับ <chuckles>
อย่างนี้ตีฟรีเลยครับ อ่า ไม่ถึง ไม่ถึงมืออันติยุงเลยครับ ก็ชนะมาได้ครับ ก็อันดับลาบาลองครับ อันนี้คือเราไม่ได้กักไว้นะครับ ก็ ไอ ดี นี้ก็ตอนแรกลาบาลองเขาอยู่ประมาณที่นั้นจริงๆครับ แล้วก็หลังจากที่อาวุธยุงมาก็เราก็ตีกันเลยครับ ก็จะเห็นว่าสามารถขึ้นลาบาลองอันดับต้นๆได้เลยครับ เพราะว่าอาวุธยุงห้าดาวม่วงครับ
ก็สำหรับการรีวิวอาวุธยุงแล้วก็ยุงห้าดาวม่วง ก็จะต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ